Almost Home Now แข็งใจไว้ อีกนิดนึงก็จะถึงบ้านแล้ว เป็นเกมน่ารักน่ารักสั้นๆนะครับ เรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินกลับบ้านคนเดียวในตอนกลางคืน แน่นอนว่าระหว่างทางกลับบ้านของเธอ เธอก็เจอเข้ากับอะไรบางอย่าง มาดูกัน ฉันได้แซนด์วิชของฉันแล้ว ได้เวลากลับบ้าน สำหรับเกมนี้ก็ที่ผมรู้มาระบบการควบคุมเนี่ยจะเป็นแนว Tank Control นะครับ ใครเล่นเกมสไตล์ พี เอส วัน สมัยก่อนเนี่ยก็จะเจอระบบนี้ คือเราต้องหันหน้าก่อน แล้วค่อยเดินอะไรแบบนั้น ซึ่งผมเกลียดการควบคุมแบบนี้มาก <laughs> ให้ตายเถอะ ก็คล้ายๆกับเกม Resident Evil ภาคแรกอะไรพวกนั้นนะ ไม่รู้เลยว่ามันมืดแล้วก็ดึกขนาดนี้แล้วนะ เอาล่ะ ก็ค่อยๆเดินกลับบ้านไป ไม่รู้ว่าเป็นทางไหนกันแน่ ถ้าทางหนูจะมาผิดทางนะนี่ทางตัน <laughs> จริงๆน้องยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย น่าจะเป็นเด็กประถมหรือไม่ก็เด็กอนุบาล <laughs> แต่คงเด็กอนุบาล ไม่ทักไม่รู้ไม่เห็นหนูเดินต่อแล้ว น่าจะเป็นเด็กประถมนั่นแหละครับ เด็กอนุบาลไม่น่า ผู้ปกครองไม่น่าปล่อยให้มาเดินแบบนี้ เฮ้ยมุมกล้องมันให้ความรู้สึกเหมือนใครมองอยู่เลย รู้สึกไม่สบายใจแปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้ อืม ผมไม่รู้นะครับว่าเกมนี้จะมีผี มีโจรลักพาตัวหรือว่ามีอะไรอยู่ ไอหมานี่อีกแล้ว มันชอบเห่าคน อืม เดินกลางถนนและห้าวตอนนี้ <laughs> ติดกำแพงด้วย มุมกล้องนี่มัน เราควรเลี้ยวเข้าสวนไหม น่าจะนะครับ เหมือนมันมีทางให้อยากเข้าไป ปึ๊บ พื้นพวกนี้มันมีหลุมเหรอ หลุมพวกนี้มันไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนี่นา พวกมันดูไม่ปกติ เอ๊ะ คิดไปคิดมาแล้วหมามันเห่าใครวะ มันอาจจะไม่ได้เห่าเราก็เป็นได้นะครับ อาจจะเห่าคนอื่น หรือเปล่า โอ้ มุมกล้อง อ๋อ ผมเดินตกหลุมไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวลาตัดมุมกล้องนี่ผมต้องหาทิศใหม่ ตัวละครหันหน้าทางไหนอะไรแบบนั้น ก็หลอนบรรยากาศดีนิดนึงเหมือนกัน ฉันแทบมองไม่เห็นมุม เดี๋ยวนะ ฉันเกือบจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันขยับอยู่ในหลุม ฉันต้องรีบผ่านตรงนี้ไปเร็วๆแล้ว แต่กดชิปแล้ววิ่งไม่ได้นะ น้องยังเดินย่ำต๊อกอยู่เลย อย่างช้าๆ เรื่อยๆ นะ เปลี่ยนมุมกันอีกแล้ว เมื่อยมืออยู่นะ ปึ๊บ ใครนะหนูจะแจ้งตำรวจแล้วนะ พวกโลลิคอนมาตามเด็กตอนกลางคืนเฮ้ย ว้าว ที่นี่มืดชะมัด ฉันควรที่จะหลับตา อืม แล้วก็ปรับตัวเข้ากับความมืดอะไรแบบนี้ใช่ไหม ปรับให้สายตาเข้ากับความมืด เราเดินไปไม่ได้เหรอ หรือว่าควรจะไปทาง ข้างบน ผมก็ไม่รู้ เหมือนมันเดินติดนะ หรือว่าต้องเลี้ยวทางนี้ หรือคงจะเป็นทางนี้ โอเค แต่จริงๆ เวลา เราเดินข้างนอกคนเดียวตอนกลางคืนก็น่ากลัวนะ แบบว่า ถ้ามันไม่มีอะไรเลย อะไรอ่ะ มีคนนอนอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ น้องบอกสิว่าน้องไม่ได้มาเดินเล่นแถวป่าฆ่าตัวตายนะ น้องบอกสิ คงไม่ใช่หรอกมั้ง ว่าแต่ทางกลับบ้านน้องก็เปลี่ยวเกิน เสียงใกล้มาก แบบแทบจะมาอยู่ข้างกันเมื่อกี้ อู้ด สะพานนรก กลิ่นพวกนี้ทำให้รู้สึกไม่ดีเลย เหม่งมาก โอ้ยใครเอาน้ำแดงมาเทลง แม่น้ำ มีเงาอยู่กลางสะพานเมื่อกี้ ผมเห็น มันเป็นจุดที่มีคนฆ่าตัวตายอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะ ในเกมนี้ก็ ก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรมากนัก หน้าโหลดเกมก็ไม่บอกอะไรเลย บอกแค่เรื่องราวของเด็กสาวที่เดินกลับบ้านตอนกลางคืน บ้านอยู่ไม่ไกล อีกนิดนึงเท่านั้น เดินอุ๊ อ่าอ่า เหมือนมีเงาอะไรวิ่งตามมาใช่ไหม เกือบถึงบ้านแล้ว อีกนิดนึง ครับน้อง ไอเงาแดงๆนั่น อันนี้บ้านเราหรือเปล่า ตูบ อ้าม อ้าว จบเกมแค่นี้ <laughs> อ่า ก็การที่เกมจบแบบนี้เนี่ย มันก็สามารถตีความได้สองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มันมีอะไรบางอย่างกำลังตามเรามาจริงๆ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ย มันก็มีเสียงแปลกๆ รู้สึกเหมือนมีใครตามมาจริงๆ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ทั้งหมดนั่นตัวละครเราหลอนไปเองนะครับ มันก็เป็นแค่ความรู้สึกกลัวระหว่างทางกลับบ้าน กลัวว่าจะมีใครโผล่มา กลัวว่าจะมีอะไรไล่ตามเราอยู่ คงจะเป็นความรู้สึกที่คล้ายๆกับตอนที่เรายังเด็กอะ่ะ แล้วเราต้องไปปิดไฟห้อง ปึ๊บ พอปิดไฟปุ๊บ เราก็ต้องรีบวิ่งเข้ากลับเข้าห้องของตัวเอง รีบวิ่งกลับขึ้นเตียง เพราะกลัวว่าจะมีอะไรตามมา <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับ ทั้งหมดนั่นอาจจะเป็นเราหลอนไปเองก็ได้ ก็ตอนนี้ผมย้อนกลับมาเล่นใหม่อีกรอบนะครับ อยากรู้ว่าถ้าเราไม่กลับเข้าบ้านมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม จะได้รู้ไปเลยว่ามันมีอะไรตามมาจริงหรือเปล่า บ้านอยู่ไม่ไกลแล้ว เอาล่ะ ถึงสักที มาดูกัน ฉากนี้ เราหยุดได้เนาะ มันมีอะไรตามมาจริงๆไหม <laughs> น่าสงสัยนะครับ เกือบจะถึงบ้านแล้ว อาม <laughs> ผมว่าไม่ว่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะหยุด นี่ผม ผมหยุดขนาดนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่เสียงเดิน ผมแทบจะดีฟไปเลย แล้วถ้าเราไปผิดทาง จะเกิดอะไรขึ้นไหม คือมุมกล้องมันก็ก็ซูมสุดแล้วนะ อ่ะ ถอยหลังไปเลยแล้วกัน เอ้า ผิดทางก็กลับเข้าบ้านอยู่ดี <laughs> ถอย ถอยหลังเข้าบ้านด้วย ให้ตายเถอะ ตกลงเกมนี้มันอะไรกัน เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Almost Home Now โดยรวมก็ผมเฉยๆอ่ะ จริงๆ น่าเสียดายมากกว่า เกมไม่ได้แย่นะครับ ถ้าหากเกมมันมีอะไรมากกว่านี้ก็คงจะเป็นเกมที่ดี ผมอยากให้มันมีฉากสยองมากกว่านี้ มีอะไรวิ่งตามเราจริงๆ หรือไม่ก็อาจจะใส่สตอรี่อะไรในเกมมากกว่านี้นะครับ อยากรู้ว่าเด็กผู้หญิงในเกมเนี่ยกำลังกลัวอะไร อาจจะมีเรื่องเล่าผีหรือว่ามีตำนานอะไรบางอย่างของพื้นที่แถวนี้ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันน่ากลัว แต่ด้วยความที่เกมมันไม่มีอะไรเลย มันก็เลยออกมาแบบ <laughs> แบ เอาละครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ถ้าหากชอบเกมน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้ ช่องของผมเนี่ยก็มีเกมที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะเลย สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ กดติดตามไว้รับรองว่าไม่ผิดหวัง วันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you.